สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอน การวาดรูปแบบนี้นะคะว่า เราจะสอนวาดรูปแบบนี้ว่ามันจะวาดรูปแบบไหนว่าตา แก้มจมูกปากแหละนี้มันจะวาดแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ ตาเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะวาดแบบนี้นี่วาดแบบนี้ขึ้นมาก่อน นี่วาดแบบนี้นะ เราอาจจะวาดเล็กไปนิดนึงนะคะ ทีนี้ ก็เติมขนตา เอิมขนตายาวไปค่ะขอลบแป๊บ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เราก็ทำแบบนี้ วาดวงกลมของตาแบบไม่ต้องให้มันติดมากเลยนะคะ ก็วาดแบบนี้ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็วาดแบบนี้วาดโค้งๆมาใส่เลยนะคะ เติมวงกลม ทีนี้เราก็จะระบายวงกลมข้างในลงไปนะคะ เนี่ยตรงนี้หนาวๆนะ แล้วก็จะระบายสีอ่อนๆตรงนี้ ก็ทำสามจุดเนี่ยจุดเข้มๆเนี่ยตรงอ่อนๆตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ยังไม่เสร็จแล้วเราก็ทำค่ะไอ เติมขนตาตรงนี้เสร็จแล้ว นี่เลยเสร็จแล้วค่ะ นี่คือส่วนของตา หรืออาจจะมีคิ้วด้วยคิ้วเราก็จะให้มันเล็กกว่า ก็จะประมาณนี้ให้มันแบบ เป็นประมาณนี้โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูกันวาดจมูกกันเลยค่ะ ส่วนการวาดจมูกนะคะ เราก็จะวาดเป็น ภูเขาสองอันมาติดกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ และหลังจากนั้นเราก็จะวาดเป็นภูเขาอันเล็กๆอยู่ข้างในปากตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะวาดนี่เลยค่ะ เป็นส่วนของปากตรงนี้ ทีนี้เราก็จะระบายค่ะ ระบายสีค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อาจจะมองไม่เห็นสีหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ ไปเริ่มการวาด เอ่อ การวาดจมูกกันเลยนะคะ ขออภัยนะคะที่เราบอกว่าไปวาดจมูกนะคะ เราจริงๆเราวาดปากเนาะโอเคไปวาดจมูกกัน ส่วนของจมูกนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ วาดวงกลมสามอันอันนึงอยู่ตรงกลางส่วนอันนึงก็อยู่ข้างบนส่วนอันนึงก็อยู่ด้านล่างเอ้ยไม่ใช่อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะคะ ทีนี้ ก็ให้ทุกคนลบออกค่ะ ลบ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 เดี๋ยวลบออกก่อนแต่ว่าลบออกไม่ต้องแบบ แบบลบออกเยอะมากนะคะ ต่อไป เราก็จะต้องขีดตรงนี้ เนี่ย เนี่ยให้มันตรงกับอันนี้ แล้วเราก็จะต้อง ทำแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็อย่าลืมขีดตรงนี้นะ โอ๊ยแป๊บนึงค่ะทำผิด ขออภัยนะคะไม่ไม่ขออภัยนะคะ เมื่อกี้ทำผิดนะคะ เราก็จะใช้ในการวาดโอเควาดวงกลม ก็จะเป็นการวาดวงกลม แบบนี้แล้วก็ลบค่ะ ลบเลยค่ะ เติมอันนี้ขีดเล็กๆตรงนี้นะคะ เติมแล้วก็เติมตรงนี้ ไม่ต้องใหญ่มากนะทำใหญ่เกินไปแล้วอะไรก็มีแต่ลบนะคะโอเค เล็กๆพอประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะใช้ตรงนี้นิดหน่อย ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะต้องไม่ต้องแรงเงาก็ได้นะ แค่นี้ก็ได้แล้ว โอเคก็จะได้วาดแบบนี้นะคะ ส่วนแก้มนะ ส่วนแก้มเราก็จะวาดแบบ
กินนมตองเหรอลูกไม่ต้องกินขวดใช่ไหมลูก
แบบเนี่ย ใช้สีแบบสีแดงแบบนี้นะคะ
ใช่ไหม โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
มาระบายแบบอ่อนๆหน่อยนะคะ
อืมมันต้องไปกินกล่อง
น้องนะคะ น้อง โอเคค่ะทุกคนต่อไปก็คือวิธีการวาดผมนะคะ เดี๋ยวเราขอวาดโครงหน้าแป๊บนึงเนาะ เอ้ยเราลืมสอนการวาดโครงหน้า ถ้างั้นเรามาสอนการวาดโครงหน้าเลยค่ะ วาดวงกลม ขีดลงมาขีดตรงนี้ เราอาจจะทำแบบรวดเร็วกันไปหน่อยขีดสามเหลี่ยม แล้วตรงนี้ ลบออกก็จะได้โครงหน้าแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการวาด ขีดตรงนี้ลงมา ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ประมาณนี้เลยค่ะ อาจจะว่าไม่สวยนะเท่านั้น
กินขวดนี้แล้วนอนค่อยกินอีกนะครับเข้าใจไหมครับ
เติมวงกลมให้น้อง แบบนี้ เติมโบให้นิดหน่อยเราจะวาดเป็นผมเปียแบบนี้เลยนะ แล้วก็วาดส่วนของผมลงมา เอิ่มไม่สวยเลย <laughs>
โอ้ยนะ
ไม่เป็นไรนะคะ แค่นี้ก็ อืม ดูได้อยู่มั้ง ดูได้กว่าแต่อันนี้สวยกว่าเพราะเราวาดแบบใหญ่ๆเลยนะเนี่ย ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเอาไปฝึกวาดกันดูนี่เราก็วาดไม่ค่อยสวยนะ